สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ต่างประเทศในประเทศ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยายเพ็ญเหมือนเดิมค่ะ เนี่ย หลังฝนตก ฝนตกฝนริน โอ้ลื่น ลื่นมากเลย หลังฝนตกนะคะ ตอนนี้ก็ยังรินอยู่ค่ะ ท้องฟ้ามีแต่น้ำ ลื่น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  ฝนรินค่ะ หลังฝนตกค่ะ ดูนี่ค่ะ เดี๋ยวพาไปดูยายทวด ยายทวดทำตา ฝนตก ขี้เกียจใช้อันนี้ ลื่นไหม ลื่นว่ะ ไปทางไหนดี ไปทางนี้ ลื่นเราก็ไม่ต้องเดินตรงลื่น ลื่นเราก็ไม่ต้องเดินตรงลื่นเนาะ เนี่ย ฝน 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 ก็ไม่ต้องเดินตรงลื่นสิ โอ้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  มาหรือยัง ฝนก็ตก เดินตากฝน เนี่ย นั่น ไอ้คน เออ เอาเมื่อกี้ยังไม่ตกแรง พอกูเดินมาถึงก็แรงเลย โอ้ ตอนออกจากบ้านไม่แรง อ้าวไม่ได้ไปโรงเรียนอีกแล้วเหรอ ยายยังไม่มาเหรอ
ยัง
เอ้า ทำไมอยู่นอนนู่นเหรอ
ไม่รู้
ฮะ นึกว่ายายมาแล้วนะเนี่ย
ยังไม่มาเลย
เฮ้ย ทำไมอยู่ทั้งวันเลยค่ะ ยายหูนไปด้วยเหรอ
ฮะ
ยายหูนไปด้วยเหรอ
อะไร
ยายหูนไปด้วยเหรอ โอ้นี่ไงมาแล้วนี่
ไม่ใช่
ใครมา ใครมาแล้วนี่
ไม่ใช่
ใคร
ไม่ใช่ ไม่ใช่
ยายหูนไปด้วยเหรอ ปิดไฟ ปิด
ไม่เออน่าจะไม่ได้ไปยาย น่ะไม่ใช่ยายไม่ใช่
เออ
ไม่ใช่
ฝนตกฝนลินมาแล้ว ฝนทั้งวันทั้งคืน ไหนยายเดือนว่าจะเอาปลามาไม่เห็นเอามาเลยวะ
บอกที่ ไปยัง
ฮะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ เออ
ทางโน้นโล่งแล้ว ยังทางนี้ทางนี้ไม่โล่งเลย
น่าจะใช่
นะ
หน้ามันไม่มีเลย
ยายหุนไปไหนปิดประตู โอ้ไปได้ทั้งวันเลยเนาะ ไงยายหุนไปด้วย เดินตากฝนโมได้เคลียยืงมันมันเจ้าพลิง เอาเอาเขาเห็นยายเขามาเอาเอาเขาเห็นเจ้าของมาเอา เอาดูเขาเห็นเจ้าของมาเอาเอา ดู บัดน่ะจึงใหญ่ ฮะ ได้บัดน่ะจอ เอา ไอ้น้าแม่มันเคยเปียแวนโม
ไอ้นิด อะไรเนี่ย
บ้านเธอนะ
มายัง
เหมือนเอ้ย
มาจากไหน
ฮะ
ค่ะ
เอ๊ะ
บ้านเธอ
โอ้ยจะเชื่อไหนเปะริ้ว
โอ้ยายต้องเจอแบบลูกคลั่งค่ะ เธอแบบน่ะ
เอาตะปู
เออไอ้นี่แบบคอนยายอันนี้แบบคอนแม่ยม
เออ
ใช้ไอ้นี่ก็เรียกยายหุ่นบานเตต้องไปทำ
เออ
ไปผ่าเลย
พาแล้วก็ขูดออก
เออนุกเบ็ดแม่ยมเอาเอาสตางค์อ่ะหนู
กวาดหน่อยสิ
ไงเนี่ยจะมาเตะ
ฮะ
เอ๊ะต้องไปริ้วมัน
นู่นมุ้งอะทำไมตกอย่างนั้นอะมุ้งอะเอาขึ้นสิ
ไหน
มุ้งเอาขึ้นมาเสียบบนนี้
เคยหมก
มุกเห็นอยู่ห้องอีกกระปุกอะ เมื่อวานเนี่ยตอนเย็นอะ แล้วหมวกให้ยาย อยู่ห้องพี่ปุกอะ
เอออย่างนี้
นั่นก็นั่นก็ตบานเราเว่าเลียบอมบานถือ
ตัวครูนขา
ฮะ
ตัวครูน
อ้าวทำไมเตาแตก
ตัวครูนตัวครูน
เออ เออ
ได้รถเข็น
รถเข็นมาจากไหน
ใครเอามา
เอามาจากไหนอีก นึกว่ายายนึกว่ามาแล้วนึกว่ายายยายเดือนเขาเอาปลามาแล้วไงเลยเดินมา
ปลาอะไรอีก
เอาเขาบอกว่าปลาหมอยังอยู่ไง ก็เลยนึกว่าเขาเอามา โอ้ย
คือต้มมัน
จ้ะ
คือต้มมัน
ฝนตกฝนตกนะคะ
เอาแม่เอานั่งข้างล่างสิเอา นั่งยืดขายืดแข้งอย่าไปหดนะ
เออลุงมามา
เอา
ยันลูม
ตามมาลุง
ยันลูมอ้อยซีคลาเต็กก็ได้แค่เงือบ ยายยายทำแบบยายหูนไม่ได้
ไอ้เนี่ย
ต้องไปนี่
มาเอาของไปแช่ตู้เย็นสิ
กีกีนี่แต่
จ้ะ
กีกี
ก็บานเต้พงนี้ตั้งปูปูยังเนี่ย
เออ
ปูยังโอนยายเดือนนะ
กี
ตะบัดตะบัดตะปู
กีปูรู้สึกกีโก
เออเออ
ไหนอยู่ไหนภูอยู่ไหน
โอ้ยลอง เด็กเด็กโรงพยาบาลทางดอสิเนี่ย
อันเต้
ฮะ เด็กโรงพยาบาลน้องได้สิเนี่ยเธอไม่ต้องมันเด็กโอ้ยใหญ่
โอ้ย มาดูที่อันนี้
โอ้ยงิดกับงิดเต้าจ้าเฮ้ย
อันอันอัน
ฮะ
อันจะตายยัง
งิดงิดเต้าจ้าเฮ้ยตัวนะดอกได้โย
อืม
มาดูหน่อยนะ
นู่น ทำ
ตัวตอนแพทย์กินไทยอย่างนะท่านเนี่ยนี่บ้านค่ะ
เออเวียนี่คลังเลย ในกีตาต้องกระปุกไรเปริว
อืม
ปูรู้แค่กิโก โกเก่ง
จ้า
ตรงนี้มันเย็นได้ไหม
โอ้น้องเองเนาะ จับอยู่
ตัวนะตัวซูนพัง
เออโอ้ มันดูงบเป็น
ฮะ
อ่ะ
เลย
เฮ้ยนะ ไอ้กระปุกเลยนะ เออ
ไม่สักอย่างเลย
โอ้เดี๋ยว
หน่อยนะมันรู้มันค่อยเนียน
นี่ โอ้ โอ้ดูแล้วก็น้องน้องก็จับหลังมัน